สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพูดถึงเรื่องของ wellness ในหัวข้อนี้กันดีกว่าค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าการทำงานหนักมากเกินไปเนี่ยทำให้คุณได้เสียเวลาการใช้ชีวิตส่วนตัวกับผู้คนรอบข้างค่ะ และยิ่งทำให้เรานะคะถูกผลักดันไปอยู่หลังของการทำงานค่ะ ถ้าใช่นะคะวันนี้เรามีวิธีการสร้างสมดุลในการใช้ชีวิตส่วนตัวและการทำงาน เพื่อให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบนะคะ การทำงานหรือว่าการมีความรับผิดชอบมากขึ้นทำให้เราเนี่ยลืมดูแลตัวเองค่ะ แต่หากว่าเรานะคะมีสมดุลในการทำงานและการใช้ชีวิต ไม่เพียงแต่สิ่งสิ่งนี้จะช่วยให้เรามีการพักผ่อนที่ดีมากขึ้นนะคะ แต่ยังช่วยลดความเครียดจากการทำงานของเราได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ รวมถึงการปรับปรุงความสัมพันธ์กับผู้อื่นทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดียิ่งขึ้นมากด้วยค่ะและวันนี้นะคะเราก็มีเทคนิคดีๆในการสร้างสมดุลในการทำงานและการใช้ชีวิตมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันค่ะ คือ1นะคะคือการกำหนดขอบเขตค่ะ แบ่งเวลาการทำงานให้ชัดเจนและแบ่งเวลาการพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ อย่างที่2นะคะคือการจัดลำดับความสำคัญค่ะ สิ่งสิ่งนี้นะคะจะช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นว่าสิ่งไหนควรทำก่อนหรือหลังค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะคือการบอกว่าไม่ค่ะ สิ่งสิ่งนี้คือการที่เราเนี่ยปฏิเสธในงานที่มันหนักมากจนเกินไปค่ะ เมื่อคุณนะคะได้สร้างสมดุลที่ดีแล้วเนี่ย การทำงานของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะ คุณก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้น เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าเมื่อเราเนี่ยมีเวลาสำคัญให้กับชีวิตแล้ว เราก็จะสามารถสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างดีค่ะ รวมไปถึงการสร้างความสุขที่ดีในการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การสร้างสมดุลในการทำงานและการใช้ชีวิต มันไม่ใช่เรื่องที่ยากมากจนเกินไปค่ะ เพียงแต่เราเนี่ยต้องตั้งใจและก็จัดการเวลาของมันเพื่อให้งานของเราออกมาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และอย่าลืมนะคะ สิ่งที่สำคัญ อย่าลืมพักผ่อนและดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพราะสิ่งสิ่งนี้จะนำพาเราเนี่ยไปพบเจอกับความสุขและความสำเร็จในระยะยาวค่ะ ขอบคุณที่รับฟังเรามาจนถึงตอนนี้นะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองและพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ